ท่านผู้ชม กำลังชม ผ่านทาง YouTube Live นะฮะช่องบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้จะนำทุกท่านรับชมฟุตบอลนัดกระชับมิตร ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดโดยมี
โอเคครับสัญญาณจากผู้ตัดสินมาครับบุรีรัมย์เป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยบอลครับอยู่ในชุดสีเทากางเกงดำครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ในชุดแดงกางเกงดำครับบุกจาก ธีราทรบุญมาทัน ธีราทรได้มองแล้วมาแต่ยังไม่ให้แล้ว ออกมาที่รามิวเซ่ได้เยแม่ตรงนี้พลิกสวยแล้วผ่าขึ้นมาครับดูผู้ย่าขอบอลอยู่ข้างในครับโอ้โหตรงนี้แม
เข้าไปแล้วหุ่ย โอ้โหเนี่ย สุดยอดเลย ครับผม เล่นไม่มากจังหวะนะครับบุรีรัมย์ครับแต่ว่าสามารถทำประตูได้ โดยดูบุญญานะครับ นาทีที่5นะครับผม มาดูอีกครั้ง ราเมลได้บอล ครอสเข้ามา ดูบุญญาเตะ โดนผู้รักษาประตู ฉลับเข้าไปนะครับรา ได้บอล ครอสเข้ามา ดูบุญญาเตะโดนขาผู้รักษาประตูเข้าไป เป็นการจังหวะผิดพลาดของผู้รักษาประตู รามิลโยนเข้ามานะครับดูบุญญา สุดยอดทีเดียวนะครับ
ผู้เล่นของขอนแก่นยูไนเต็ดครับถวินเลยครับเมื่อสักครู่นี้ จังหวะขอต่อเนื่องมาตรงโห
เฮ้ย
แม่ดูบูย่าเลยครับไม่ถึงอะ
เอาถึงเนี่ยก็มีสิทธิ์อันตรายมาดูใหม่นะโยนเลี้ยวๆๆมาแต่ไม่ถึงดูบนหญ้า ถ้าโดนหัวนะหูย มาที่นิโคลาได้บอลนิโคลาคอเดโซนิโคลาได้บอล ครอสเข้ามาไม่มีอะไรมองสกัด ออกมา บอลยังอยู่บุรีรัมย์เดี๋ยวยิงไกลแต่ว่า ข้ามคานไป
หับเฮยหับเฮย
ครับเฮยนะครับผม
<laughs>
พีรนฉ่ำรัศมี
กับ ดูอีกรอบฮะ แต่งสองจังหวะเงยหน้าเห็นแล้วยิงเลยฮะแหมตรงนี้ บอลมันเหินข้ามคานไปเลยครับเทียทรแก้ไขออกมาอยู่ที่ นิโคลาผ่าขึ้นมาเองข้างหน้ามี3เลยครับพยายามจี้เข้ามาออกมาที่สุภชัย บอลมันช้าเกินไปแล้วเป็นดูผู้ยาวโห
โอ้ย หับเฮ้ยหับเฮ้ยไม่เอาบางโปเลยเกือบแล้ว โอ้โห สอดเข้าไปสุภชัยดูบุมย่ายิงแต่ว่าติดโอ้โห จองฮันซอลมาจากไหนมาดูกลิ้งสองตลบมาดูบำยายิงเข้าไปจองฮันซอลหมดไปดาว
ไม่ได้ก็ต้องกลับไปตั้งข้างหลังเลยครับทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ด
หนูจับ
ให้จังหวะเข้าตรงกลางมาแบนเนอร์พาไปเองแล้วซัดจังหวะนี้โห เหินข้ามคานไปไกลเลยครับกลางอะไร
กลางบุรีรัมย์กลางสนามช้างอารีนาเลย
ครับ เนี่ย บอลของธีรทรได้คอสเข้าไปอีกทีหนึ่งตรงนั้นเป็นโคเราโอ้โห
เฮ้ย
จังหวะสุดท้ายเป็นสุภชัยเลยครับไปกระแทกด้านหลังผู้เล่นของขอนแก่นยูไนเต็ดนะ
เอาอีกแล้ว
ดูอีกรอบครับ
อีกพอเราโอ้ตอกส้นมาลูกสูตรมาจากกะจะสุประชัย กะจะมองแต่ไปไม่ถึง โดนตัวไปเล่น โอ้โหโดดตอกส้นมาลูกสูตรโอ้โหสุประชัย มองเข้าไปแต่ไม่ถึง
แค่เป็นกำลังใจพอตรงนี้ โอ้โห
อย่าเพิ่งไปอ่านคอมเมนต์
ห้าม โอเคครับ
ก็ ไม่มีการ
โอเคครับสำหรับท่านใดที่
ครับผม
อยากจะ มี แบนเนอร์ตัวเองนะครับแปะบนไลฟ์สดของบุรีรัมย์ครับสามารถติดต่อมาได้ครับที่ 0817054454 ครับผม
ตื่นเช้ามาเพลียก็สูดดม โดยยาหม่อง
แหม ไปคล่องซะแล้วตรงนี้โอเคครับสัญญาณจากพุทธศิลป์มาครับเริ่มเกมใน quarter ที่2ครับ45 นาที ในครึ่ง2ครับที่ธีราทรเลยครับจังหวะ2เป็นบุรีรัมย์แล้วพาขึ้นมาที่ดูบูย่าพามาเองแล้วข้างหน้ายังไม่มีใครครับดูบูย่าต้องพาไปต่อตรงนี้ ได้มองแล้ว ยังไม่ขอแล้วขอดมาเป็นสุภชัยโอ้โห
เก็บข้าวโอ้โห ว้าว้า จึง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 โอ้โห สุดยอดทอดกระเทียมพริกไทย
หิวเลยฮะตรงนี้
สนอมมากโอ้โห
สนอม
สนอมครั้ง มาดูอีกครั้งหนึ่ง
แบบ
ได้บอลดูมุยาได้บอลได้บอลกัน ดูมุยาได้บอลครอสเข้ามาสุภชัยมองเข้าไปชรุยนู่ตุงตะข่าย ดูบุมยาได้บอล เรสครอสเข้ามาสุภชัยโคกเข้าไปตุงตะข่าย โมมือติดมานอง ดูบุมยามาสุภชัยมองเข้าไป
ต้องเรียกได้ว่าเป็นจังหวะซ้อมเลยครับ
เราจะทำภาพช้าอีก20 ครั้งเพราะว่าบุรีรัมย์เตะเข้า
<laughs> ค่อนข้างที่จะกลางพอสมควรนะฮะ
กลาง ยังขึ้นไม่ได้นะครับปัญหาของขอนแก่นตอนนี้ ก็มาที่โจชัวแต่ว่าบุรีรัมย์ ได้บอลมาที่ พีระดล
พีระดล
ได้บอลยังสกัดกับยิงเข้าไปแล้วหูยอย่างสวยงามตามท้องเรื่องหูย
โอ้เป็นสุภชัยใจเด็ดเลยครับเมื่อสักครู่นี้โอ้โหต้องชมพีระดลเลยครับเมื่อสักครู่นี้ใจกว้างพอสมควรเลยครับเป็นสุภชัยอยู่ฝั่งขวาเลยครับเรื่องที่จะ
ครับ
ออกไปฝั่งขวาให้เลยครับ
มาดูกันใหม่ ทางพีระดลได้บอลเหมือนไม่มีอะไรพีระดลได้บอล พอสเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วหูยโดยสุภชัย มาส่งมาสุภชัยที่หูยเหมือนนัดกันมาเลย โอ้สุภชัยยิงเข้าไป
กับ
อย่างสวยงาม
ซ้ายครับ สลัก ก็ยัง จ่อไม่ได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องใช้บอลโยนมาอย่างเงี้ยสุภชัยแถว2แม่ โดนเหนียวจากด้านหลังเลยครับ
จะเป็นลูกสูตรของบุรีรัมย์หรือไม่ จะ มาดูกันหุย
ยกมาตรงนี้ก็เป็นดูโบย่าเลยครับแม่ ไม่ตรงกรอบเลยครับโอ้โหจังหวะของรัตนากรเมื่อสักครู่ฮะ นี่ฮะดูอีกรอบครับจังหวะของรัตนากรใหม่คามีครับ กำแพงเนี่ย4ตัวเลยครับ
รัตนากร
กะเจาะตรงกลางเลยครับ แต่ยังดีที่
จิรวัฒน์
จิรวัฒน์เลยครับยังปฏิกิริยายังเร็วเลยครับ จังหวะ2เนี่ยเป็นดูบูย่าครับแต่ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับดูบูย่า กลับมาที่ นิโคลาผ่ามาเองบริเวณในกรอบแล้วใส่ตรงนี้แม่ ยังติดบล็อกอยู่เลยครับโอ้โหบุรีรัมย์
ไม่มีการผ่อนเกมให้เกียรติคู่ต่อสู้
ครับ
มาดูกันต่อแต่ว่าติดตัวผู้เล่นของมาเปลี่ยนแกนมาที่รามิลเซเดเยฟรามิลพักอกได้ มองหาเพื่อน รามิลรัดเข้ามาถึงหรือไม่แต่ว่ายังบอลยังคลุกคลิกอยู่หน้าประตูแต่ว่าหุยจิรวัตรขวาไว้ได้
ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ฟรีคิกของขอนแก่นยูไนเต็ดนะ ที่บอล2คนเลยครับ เป็น <laughs> ยกไปตรงนี้ก็ ข้ามคานเลยครับ เป็นบอลต้องเตะจากประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
มาได้ ระเบ้ มาถึงด้วยทางสุพรสกัดหุย ตีใครแตกไม่ได้ ทางทวินได้บอลมาแต่ว่า กดไปหน่อยทำให้ลูกโด่งไป
ดูบอลกันต่อกับสุภชัยใจเด็ดพลิกสวยมาเจอราเมล ออกไปฝั่งขวาที่นิโคลาวครับ นิโคลาวผาจีมาโกลันเข้าสิกมาตรงกลางแม่
เอ้ยโอ้โห
โอ้ต้องดูว่าเป็นโอโกหรือเปล่าครับ
ยังไง
โอ้โห น่าจะเป็นโอนโกเลยครับแบบนี้
โอ้ สวยงามอีกแล้ว
ฝั่งของศักดิ์สิทธิ์ครับเมื่อสักครู่นี้ดูอีกรอบครับบอลมาจากนิโคลาวครับ ต่อด้วยดีออนคู เป้าหมายอยู่ที่สุภชัยครับแต่บอลมันไม่ถึงสุภชัยฮะ บอลมันถึงศักดิ์สิทธิ์เลยครับ
อ๋อโกรันเข้าซิดโกรันเข้าซิดได้บอลโยนเข้ามาโอ้โห แต่ว่า โดนขาผู้เล่นของขอนแก่นเข้าไป
ครับ แล้วขอนแก่นแล้วแก้ไขได้ดีมากัน2คนเลยครับต้องดูว่าจะมีจังหวะง้างหรือเปล่า เป็นโกลันเข้าเส้นเลยครับ สกิดจากด้านหลังฮะโอ้โห นี่ครับ โกลันเข้าสิทธิ์มี สกิดบางๆครับ ย้ำครับ เท้าขวาเนี่ยวิถีบอล ตรงกับประตูเลยครับสัญญาณมายกมาอีกทีก็ ไปบริเวณเดิมเลยฮะ
เสียของเลยทีเดียว
ครับ ทุ่มที่ปิยวัฒน์เปรตา ปิยวัฒน์ทุ่มมา <coughs> เป็นสุภชัยและยิงเลยโอ้โห แม่แล้วตรงกรอบด้วยครับ โอ้โหวันนี้ทางฝั่งของจิรวัฒน์เลยครับทำงานหนักเลยฮะ โอ้โห จบแมตช์นี้คงต้องได้ยากระจายเส้นนะ
โอ้กระจายเส้นเลยทีเดียวต้องเข้าแล้วแหละ
โอ้โหวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มโดดเด่นเลยครับเจ้าตัว
หมดเวลาการแข่งขัน
หมดเวลาการแข่งขันใน
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 4 ขอนแก่นยูไนเต็ด 0ยังเหลือ
เซตที่ 2เลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ที่4-0ครับ
5 นาทีนะครับแฟนๆรอชมการแข่งขันต่อได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่ครับ15 นาทีเรากลับมาชมเกมกันอีกรอบครับ
ผู้เล่นหมายเลข 20 โกลันคองซิสออก ส่งผู้เล่นหมายเลข 63 เขมทัศน์ โชติเมืองปักลงเล่นแทนและ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ขอนำทุกท่านมาที่ช้างอารีนาครับ รับชมเกมในเซตสุดท้ายครับ45
ก็
นาทีสุดท้ายครับ
ตอนนี้ธีรทรบุญมาทันมาช่วยภาคเราสองคนนะครับผม
แม่ได้ออกไลฟ์สดด้วยฮะตรงนี้พี่อุ้มฮะ
ไอ้
โอ้เหลือจะเชื่อฮะ ดูในเกมกันต่อครับยังดูจังหวะนี้ก่อน
แล้วลูกนี้ ฟาวครับอดิตบุตรจินดาแม่ บางจนได้ฟาวครับหนุ่มมะไอหนุ่มกาฬสินธุ์ครับ
ไอ้หนุ่มกาฬสินธุ์น่ะ
อาทิตย์บุตรจินดานี่แล้ว นี่ครับจากเด็กฝึกแอสพายกาตาครับ ลูกนี้น้องพี่ต้องยอมน้องครับแล้วปั่น ต้องไปดูเทียทรอีกทีหนึ่งครับปั่นลูกนี้ แล้วเปิดแหมอินสวิงเข้ามาไม่ผ่านครับแล้วยิงลูกนี้เอ้าแล้วเข้าทางแล้ว
เอาแล้วเข้าทาง
ยิงลูกนี้ยังบล็อกไว้ได้ครับโอ้โห แล้ว ไม่ฟาวครับแหม ขอนแก่นโอกาสดีเลยครับลูกนี้เกือบเป็นประตูครับดีที่บุรีรัมย์ยังช่วยสกัดกันไว้ได้ครับนี่แล้วยิงมาลูกนี้แล้ว เบอร์ 43แล้วมีโอกาสยิงซ้ายลูกนี้แต่ยังบล็อกไว้ดีครับ ยังบล็อกไว้ได้แล้ว ดูภาพช้าครับโอ้โหทิ้งตัวสไลด์ลูกนี้คนยิงก็ว่ายิงดีแล้วแต่คนมาบล็อกลูกนี้ก็ทุ่มเทเต็มที่ครับ
ครับ เป็นปริพันธ์วงศาอะไรครับ
สวิงเข้ามาลูกนี้ อาทิตย์บุตรจินดาไม่ถึงครับแล้วจักรยานอากาศลูกนี้แม่ออกไปครับ โอ้โหชิติพัฒน์แทนกลาง
ดูอีกรอบครับแม่แล้วเปิดดีด้วยจังหวะนี้แถว2บอลมันอยู่ที่กลางอากาศแล้วชิติพัฒน์ตัดสินใจกลางอากาศตรงนี้แม่ มันไม่ตรงกรอบเลยครับบอลอะไรครับ
รัตนากรทำดีเอ้าไม่แล้วจ่ายบอลเสียลูกนี้เป็นนางขอนแก่นตัดขึ้นมาลูกนี้ เลี้ยงหลบเข้ามา1เลี้ยงหลบเข้ามา2แล้ว3โอ้โหแล้วโอ้โห
โอ้โห
จุดโทษครับ
เหลืออะไรเลยครับ
เฝ้า เบอร์14ครับเลี้ยงออกมาหลบ1แล้วหลบตัวที่2แล้วกำลังจะยิงแล้วครับโอ้โหลูกนี้ต้องจุดโทษครับ ลูกนี้ต้องนี่ครับโอ้โหสเต็ปดิยัตมาเลสครับโยกตัวที่2แล้ว กำลังจะยิงครับ โดนจิ้มตรงนี้แต่ว่าก็ แม่ เป็นจุดโทษของทางขอนแก่นครับ ยิงลูกนี้ ยิงดีครับ ยศพลไปผิดทาง ก็เป็นทางขอนแก่นครับไล่ขึ้นมาเป็น4-1ครับ
ครับ
แสดงให้เห็นถึงจิตใจ
ตีไข่
ของนักสู้ครับ
ครับ
ดูจังหวะยิงภาพช้าลูกนี้ไม่วางเท้าดีจริงๆ
ตีไข่แตกจนได้ครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับตีตื้นบุรีรัมย์ขึ้นมาเป็น1-4ครับ พร้อมกันทั่วประเทศครับมีจำนวนจำกัดเลยครับ
ถามผู้ตัดสินเป็นยังไง
สามารถ
เป่านกหวีดยาว นะจบไปด้วยสกอร์บุรีรัมย์เปิดบ้านนะฮะ เอาชนะขอนแก่น นะยูไนเต็ดนะฮะด้วยสกอร์4-1นะครับ
นี่เลยครับเสื้อใหม่ฮะ
เสื้อใหม่ลุงเนนะครับประธานสโมสรนะครับผมคุณเนวินชิดชอบได้ใส่เสื้อใหม่ได้ให้เห็นสามารถสั่งจองได้นะครับ
ครับ ครับ ใส่คนแรกในโลกนะฮะ
คนแรกในโลก
ตัวที่2เป็นของภรรยาฮะ